ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเคยเป็นอะไรกันนะครับผม แต่ที่รู้ๆเขาก็เคย อยู่ ภาคเหนือด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้พาคำหมื่น มาออกเดินเล่นออกกำลังกายนะครับผม พามา กินหญ้าข้างริมสระนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีๆเลยนะครับ ได้มาผ่อนคลายมาออกกำลังกายบ้างครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือ พามาหาเพื่อนด้วยนะครับ มี เอฟ ซี บอกว่าให้พาคำหมื่นวิ่งหน่อยครับผม จะได้ลดหุ่นนะครับ พาคำหมื่นมาออกกำลังกายครับ จะได้ผม ส่งเสียงร้องแล้วนะครับ เข้ามาเขตบริเวณศรีนวลไม่ได้เลยนะครับ ทั้งกินทั้งวิ่งนะครับผม ทั้งร้องด้วยนะครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น รีบมากวิ่งนะครับผมฉี่ราดเลยนะครับ โอ้ คิดถึงกันมากเลย ถามกันใหญ่เลย แหมคุยอะไรกันเนาะ โอ้คิดถึงอะไรเนาะคิดถึงกันเนาะ นี่คือโลกส่วนตัวของเขานะครับ ให้เขาได้มีโลกส่วนตัวบ้างนะครับ เรียกว่าโลกของช้างนะครับผมโลกของช้างความรัก นะครับ ดูดูคำหมื่นปากยังเคี้ยวอาหารอยู่นะครับ ปากยังเคี้ยวหญ้าอยู่เลยนะครับ วิ่งมานี่ไม่ห่วงชีวิตเลยนะครับ ไม่รู้คุยอะไรกันนะครับอยากรู้นะครับว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ อยากรู้จังเลยนะครับว่าเขาคุยอะไรกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเคยเป็นอะไรกันนะครับผม แต่ที่รู้ๆเขาก็เคย อยู่ ภาคเหนือด้วยกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขา เป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่านะครับอันนี้ อันนี้เราไม่ทราบนะครับว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องกันหรือเปล่านะครับ เราก็ ไม่รู้นะครับเพราะว่าความรักของเขานะครับมากมายเหลือเกินนะครับเหมือนจะผูกพันเหมือนจะมีอะไรมาตั้งแต่ ก่อนที่จะมาอยู่ท่าลาดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า เขาเป็นอะไรกันอาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ไปได้นะครับผมก็เป็นไปได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับ โอ้มี พูดกันเล็กๆน้อยๆเสียงนะครับผมดูเสียงนะครับ คำหมื่นนี้ถ้า ได้ตั้งหน้าตั้งตามา บ้านศรีนวลนี้เดินไม่เป็นนะครับ ถ้ารู้ว่าหันหน้ามาทางฝั่งบ้านศรีนวลนี้เดินไม่เป็นเลยนะครับ ก็ ต้องรีบนะครับผมต้องรีบให้มาถึงบ้านศรีนวลเร็วๆนะครับ แต่พอมาถึงแล้วให้เขาอยู่ด้วยกันแบบ ทักทายกันเต็มที่แล้วก็สามารถเอาออกจากกันได้โดยแบบไม่ร้องไม่มีส่งเสียงร้องแต่อย่างใดเลยนะครับ ให้เขาได้พูดคุยกันแล้วก็ทักทายถามข่าวกันจนอิ่มหนำสำราญนะครับแล้วเราก็เอาออกจากกันก็ไม่มีอาการที่จะห่วงนะครับผม ไม่ไม่ไม่มีอาการที่จะห่วงกันเลยนะครับ แต่ อาการหนักก็คือตอนตั้งแต่ตอนที่เราเอาเข้ามาครั้งแรกนี่จะจะอาการหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนไม่เคยได้ เหมือนไม่เคยได้เจอกันมาเป็นปีนะครับผม เหมือนไม่เคยได้เจอกันมาเป็นปี วิ่งร้อง มาตลอดทางเลยนะครับรีบมากๆเลยนะครับ อีกเชือกหนึ่งนี่เป็นพี่ดาวนะครับเราไม่กล้าเอาเข้ามาให้ครบครบทีมนะครับ กลัวกลัวอีกเชือกหนึ่งจะหวงกันนะครับผมคือเขารักกันก็จริงนะครับผมแต่ว่า ถ้ามีสามเชือกเข้ามาแล้วอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ทางพี่ดาวคำหมื่นศรีนวลนี่เป็นช้างที่เขารักกันนะครับ สามเชือกเลยเป็นเพื่อนรักของเขาเลยนะครับ ศรีนวลนี่อายุจะห่างจากคำหมื่นสามปีนะครับ อายุจะห่างจากคำหมื่นสามปี คำหมื่นสี่สิบนะครับศรีนวลสามสิบเจ็ดปีนะครับ คุยกันให้พอคำหมื่นคุยกันให้พอ เมื่อวานก็ไม่ได้มาครับเมื่อวานก็ไม่ได้มีเวลาพามา หลายท่านก็รอนะครับผมรอชมคลิป ว่าเมื่อไหร่คุณโต้งจะพาคำหมื่นมาหาศรีนวลนะครับ ก็จะพยายามพามาทุกวันนะครับผม เพราะว่าหลายท่านชอบหรือว่าเห็นความรัก ของช้างแล้วทำให้มีความสุขนะครับ ผมเองก็ ดีใจนะครับผม ที่มีส่วนทำให้ เอฟ ซี นะครับ มีความสุขนะครับผม ก็จะพยายามส่งมอบความสุข ความน่ารัก ของช้าง ให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามช่องพังคำหมื่นของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังคำหมื่นของเรานะครับเราก็จะ มอบความสุข มอบความอบอุ่นความน่ารัก จากทีมงานเราแล้วก็น้องช้างให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆท่านทุกคนที่เมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารช้างนะครับค่าอาหารควาน แล้วก็ ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านมาก็ดีนะครับผมก็เองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณจากใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาคำหมื่นเดินเล่น แวะมาบ้านศรีนวลด้วยนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักอีกภาพหนึ่งนะครับผมที่หลายๆท่านได้เห็นบ่อยๆนะครับกับคำหมื่นแล้วก็ศรีนวลนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับดูบ้านท้ายศรีนวลเริ่มจะเท่าคำหมื่นแล้วนะครับ ดูครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ